คอลัมน์พูดจาภาษาโลก Imane Khelif นักกีฬาหญิงใจสู้ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมบอกว่าผมจะเขียนเรื่องราวของ Google ทั้งที่มาที่ไปของคดีและผลการตัดสินเมื่อเร็วๆนี้ เพราะผมยังอยู่ในกระแสโอลิมปิก อาทิตย์นี้ผมขอเลือกอีกครั้งหนึ่ง เพราะผมยังอยู่ในกระแสโอลิมปิกครับ และสัปดาห์นี้คงไม่สายเกินไปที่ยังจะพูดถึงเรื่องโอลิมปิก เพราะรู้ว่าถ้าเลยสัปดาห์หน้า เรื่องราวโอลิมปิกคงเป็นเพียงความทรงจำไป ก่อนอื่นผมขอชื่นชมนักกีฬาโอลิมปิกไทยทุกๆท่าน ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ได้เหรียญเท่านั้น แต่นักกีฬาทุกๆท่านครับ ท่านทำดีที่สุดแล้ว ท่านสู้เต็มที่แล้ว ท่านทำทุกอย่างแล้ว ผมคนหนึ่งขอคารวะใจนักกีฬาของทุกท่าน เพราะกว่าจะถึงจุดนี้ได้ กว่าจะเรียกว่านักกีฬาทีมชาติโอลิมปิก มันต้องผ่านกระบวนการเยอะแค่ไหน ต้องต่อสู้ขนาดไหน และต้องผ่านกี่รอบ บอกเลยครับทุกท่านไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาเท่านั้น ทีมฝึกซ้อมตั้งแต่โค้ช ผู้ช่วย ทีมแพทย์ จนถึงทีมสนับสนุน ทุกท่านมีบทบาทสำคัญในการผลักดันครับ สุดท้ายขอถือโอกาสตรงนี้ แสดงความชื่นชมและดีใจ ต่อผู้ปกครองและครอบครัวนักกีฬาทุกๆท่านครับ ผมปลาบปลื้มและดีใจแทนความภาคภูมิใจของท่านครับ ไม่แน่สักวันหนึ่ง ผมอาจสัมผัสความรู้สึกของท่าน ถ้าลูกผมคิดจะไปทางนี้ครับ คงได้แต่คิด ผมบอกเลยว่า ผมดูโอลิมปิกทีไร มีอย่างหนึ่งทำให้ผมต้องน้ำตาไหลทุกที คือเมื่อนักกีฬาน้ำตาไหล ตอนได้ยินเพลงชาติตอนรับเหรียญ มันเป็นช่วงที่สุดยอด เป็นช่วงที่ขนลุก ยิ่งถ้าเป็นนักกีฬาที่รับเหรียญทองครั้งแรก ผมเนี่ยน้ำตาไหลทุกที อีกเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมน้ำตาไหลทุกครั้ง คือเมื่อมีผู้ไม่ชนะ ผู้ไปรอบต่อไปไม่ได้ แต่เขาสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ประเภทแขนขาพลิกหรือหัก แทนที่จะเลิกแข่ง เขาเลือกไปต่อ เพื่อข้ามเส้นชัยให้ได้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ไม่ว่าจะขาลาก เขาเลือกไปต่อเพื่อข้ามเส้นชัย ยิ่งถ้ามีภาพนั้นหรือแม่นักกีฬาคนคนนั้นเชียร์ ลุ้นลูกด้วยน้ำตานั้น ตัวผมไม่เหลือครับ ตรงนี้แหละคือความงดงามของโอลิมปิก นักกีฬาที่ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้กับกีฬาที่พวกเราแทบไม่สน เพราะอะไรครับ เพราะเงินทอง เพราะเงินสนับสนุน เพราะหน่วยงานรัฐสั่ง เพราะรัฐจัดให้ ถ้าเป็นประเทศอื่นอาจใช่ แต่ผมดูแล้วว่า เพราะใจรักถึงทุ่มขนาดนี้ และสำหรับนักกีฬาที่ได้เหรียญ ผมถือว่าเป็นผลประสบความสำเร็จที่สุดยอด คุ้มค่ากับเหงื่อและความบาดเจ็บที่สะสมมา แต่ก็อีกครับ จากทุกหนึ่งท่านที่ได้เหรียญ จะต้องมีเกือบร้อยที่ไม่ได้ เลยอยากให้พวกเรายกย่องคนที่ได้เหรียญเพราะสมควรต้องยกย่องเขาแต่อย่าลืมคนที่ไม่ถึงดวงดาวอย่าเขี่ยเขาและทำเป็นไม่ให้ความสำคัญเขา พอพูดถึงโอลิมปิกที่เพิ่งผ่านสำหรับผมผมจะนึกถึงภาพอยู่สองอย่างสิ่งแรกคือนักกีฬายิงปืนจากตุรกีที่ดูเท่มากไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นมีแต่ตัวกับปืนและสามารถได้เหรียญเงินผมถือว่าคนคนนั้นโคตรป๋าจริงๆ ส่วนอีกคนเป็นนักมวยหญิงจากแอลจีเรียชื่อ Imane Khelif ยอมรับว่าครั้งแรกที่เคลิฟปรากฏเป็นข่าวตอนชกรอบแรกๆที่ทำให้คู่ต่อสู้จากอิตาลีชื่อแองเจล่าคารินีถอนตัวจากการชกหลังถูกเคลิฟชกไปหลายหมัดนั้นผมเข้าใจว่าเคลิฟเป็นทรานเจนเดอร์คือเกิดมาเป็นผู้ชายแต่อยากให้ทั้งโลกยอมรับเขาเป็นผู้หญิง เพราะเขาเห็นว่าตัวเขาเป็นผู้หญิงผมยอมรับว่าผมไม่พอใจรู้สึกไม่แฟร์เพราะคุณจะเข้าใจตัวเองอย่างไรเป็นสิทธิ์ของคุณเป็นยุคสมัยใหม่ที่เราอยู่กันที่พวกเราต้องยอมรับโลกใหม่ของเราแต่นี่เป็นการแข่งขันโอลิมปิกและคุณไม่ว่าคุณอยากให้โลกเห็นเป็นอย่างไรก็ตามคือผู้ชายแข่งกับผู้หญิงยังไงยังไงคุณก็ได้เปรียบคุณน่าจะแข่งกับผู้ชายไปเลยจะดูงามกว่า อย่าว่าแต่ผมเลยช่วงแรกๆข่าวมันออกไปอย่างนั้นและผมเชื่อว่าคนทั่วโลกที่ตามข่าวเรื่องนี้คิดเหมือนผมแต่พออ่านรายละเอียดพอพักอารมณ์และใช้เหตุผลในการพิจารณาความเข้าใจแรกมันผิดกว่าที่คิดครับ จากเบื้องต้นที่ประณามและรำคาญกับเคลิฟผมกลับเห็นใจสนับสนุนและเชียร์เขาครับ ผมไม่อยากจะเข้าไปในรายละเอียดเรื่อง ดี เอ็น เอ ว่าใครมี เอ็กซ์ วาย โครโมโซมมากน้อยเพียงใดผมยอมรับว่าผมเข้าใจในหลักการแต่ไม่เข้าใจพอที่จะอธิบายต่อแต่สิ่งที่พวกเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือเคลิฟเกิดมาเป็นผู้หญิงมีอวัยวะเพศหญิงเติบโตเป็นผู้หญิงและในเอกสารทางการระบุว่าเป็นผู้หญิงและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโอลิมปิกในรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคลิฟลงแข่งเขาแข่งรอบที่แล้วและแข่งอีกหลายๆเวทีแต่เพิ่งจะเป็นข่าวในรอบนี้เขาเคยลงแข่ง World Championship เมื่อปี สองพันสิบแปด และอีกรอบในปี สองพันยี่สิบสอง ในฐานะผู้หญิงเลยไม่ใช่ว่ามาจากไหนไม่รู้ในรอบนี้ แต่ที่เป็นข่าวเพราะองค์กรที่ควบคุมและดูแลเรื่องมวยสากลหรือ International Boxing Association หรือ ไอ บี เอ มีความเห็นว่าเคลิฟได้เปรียบกว่านักมวยหญิงคนอื่นๆด้วยรูปร่างด้วยกล้ามและด้วยลักษณะเลยไม่อนุญาตให้เคลิฟชกในฐานะผู้หญิง ภายใต้การแข่งขัน ไอ บี เอ อีกต่อไป แต่สำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้สมาคมโอลิมปิกหรือ International Olympic Committee หรือ ไอ โอ ซี ได้ยึดการแข่งขันมวยออกจากหน้าที่ของ ไอ บี เอ เพราะเรื่องการบริหารภายใน ไอ บี เอ ที่ไม่โปร่งใสเรื่องเงินเรื่องการตัดสินใจและเรื่องอื่นๆและทาง ไอ โอ ซี อนุญาตให้เคลิฟและนักมวยหญิงไต้หวันชื่อหลินยู่ติงลงแข่งโอลิมปิกเป็นตัวแทนประเทศของเขาอย่างเป็นทางการ แต่แน่นอนครับ พอเคลิฟเป็นข่าวคนทั่วโลกออกมาประณามและโวยวาย ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์หรือโดนัลด์ทรัมป์ทุกคนโหนกระแส รวมตัวประณามเคลิฟกันเป็นแถว รวมถึงคนไทยเราด้วยครับ วันที่เคลิฟชนะนักมวยไทยเรา ถึงแม้ผมเชียร์คนไทยเราก็ตาม พอเคลิฟชนะปุ๊บ ผมเห็นการโพสต์ของคนไทยในโลกโซเชียลเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาในทางกระแนะกระแหนเคลิฟ ว่าเอาเปรียบ และเป็นผู้ชายต่อยผู้หญิงอะไรทำนองนั้น ผมยอมรับว่าถ้าผมไม่ได้อ่านรายละเอียดของข่าว และไม่ได้อ่านรายละเอียดเรื่องราวเคลิฟ ถ้าผมเห็นแต่ภาพและคล้อยตามกระแสโซเชียล ผมคงกระแนะกระแหนเขาอีกคนหนึ่ง ถึงขั้นที่เคลิฟต้องออกมาวิงวอนขอหยุดการบูลลี่ และสิ่งที่เจ็บลึกกว่านั้นคือพ่อแม่เขา แทนที่จะฉลองกับความสำเร็จของลูกสาวทุกขั้นตอน ในฐานะผู้ปกครองที่รักลูก เหมือนต้องหลบซ่อน เหมือนต้องแอบเชียร์ และเหมือนต้องขอโทษโลกที่ลูกสาวดูเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เพียงเพราะมีนักเลงคีย์บอร์ดเป็นร้อยเป็นพัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นรายวัน จนครอบครัวเคลิฟทนไม่ได้ แต่หลังๆในที่สุดเขาประกาศว่าเขาสนับสนุนลูกสาวเขา และภาคภูมิใจกับลูกสาวที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ และครอบครัวยากจนของเขา เพียงเพราะคนเราไม่คิด และไม่ชอบอ่านรายละเอียด ก่อนจะออกมาประณามและแสดงความคิดเห็นกันแท้ๆครับ